มุกเห็นบรรยากาศเนี่ย แล้วก็ไปหยุดใจไปเดินง่าย เอา อืมยกเลยเนี่ย
อืมไม่ทำอย่างนี้ หลอกอีกแล้วยิ้มยิ้มธุรกิจอีกแล้วมา
ไม่กอด อืม
ยิ้มธุรกิจ
แล้วตัวเอง
มีอีกตัวน่ะ
บับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบี ร้านอาหารเยอะเลย อืม
ยิ้วแบบขำ
มานั่งมุมมัน
มุกเอาพ่อมีมาเผา
เอาชุดนี้ค่ะห้าร้อยเก้าเก้า แล้วก็เอาข้าว
อืม
แล้วเอาความเผ็ดปกติปกติ เอาข้าวสวยสองค่ะ
เดี๋ยว
เอามาก่อน
อ๋อ
ก็เป็น
เอาโรตีไหม
ก็มีไง
น่าจะเสียประมาณแปดร้อยกว่า
ก็กินได้
ใช่
กินได้
มา พ่อกินแบบพี่ป่ะ
เอาพวกนั้นใส่หรือจะเอาอะไร ใส่พี่ด้วยรัดแน่นๆพี่จะไปแล้ว
เราจะไปแย่งพี่เขาตั้งแต่แรกทำไมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเขาหยิบมาดูไง
เปลี่ยนใจเป็นไง
พ่อใส่แพมเพิร์ส ย้อนไวเวอร์
ใช
แล้วเขาให้กลับ่บ้านมาเนี่ย
เอ้าเพื่อนแล้วพ่อจะเอาเก่ากันตามใจว่าไง
เอาให้กลับ
เอาแล้วเราก็อยากใช่หรือเปล่าว่าไอ้ฟอร์ดมันไปดูยังนี่ไอ้ฟอร์ดดูข้างหลังนี่นี่ นี่เนี่ยตึกเนี่ยที่จ่ายสารของการใหญ่สำนักงานขาย
มันเองค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
เอาพี่พอดลูกเด็กเล็กแดงใส่แล้วเหรอเนี่ย <laughs> กินหลายมื้อว่ากินไม่ดี ใส่ดีๆสิเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยไม่ได้ มาแล้วหนึ่งอย่างหอม
พี่กอง
ฮะ
ด้วย
พี่กอง
ไม่เอา
ลองทดลองไปแล้วจิ้มไปร้อนเนี่ย
พี่กิตติพงศ์ ข้าวโพดร้อน ร้อนมาก
เป็นไป อ่า คุณมากินข้าวหรือคุณมาทำอะไรคะ
เมื่อกี้ใส่ชุดยัง
<laughs> ว่าแบบ
พ่อเคยเสร็จแล้ว
อืม ศูนย์แปดหก
ตั้งแต่แรกไม่เคยฟังหรอก
ศูนย์สี่เก้า ศูนย์เก้าห้าสี่ ลุงแดงนะเนี่ย
ก่อนไหม
เดียวอีกหน่อยเดียว อีกแถวเดียวพอรอหลีพอ ศูนย์แปด เจ็ด เอาไว้ใส่กระเป๋าดิว่า ฟอร์ดเดินไปใส่กระเป๋า ข้าวเมื่อกี้แค่สองเหรอ
พ่อเอาเลย
พอแล้วเน็ก
อ่ะ อืม กัดแล้ว
ดูก่อน
ปลาหมึกปลาหมึกกินไหม
อ๋อแล้วแม่เขาเห็นแล้ว
แล้วเถอะ
แม่พอแล้ว
ไม่เผ็ดเลย
เผ็ด ชอบก็หมูน้อย
หนูหน้าหูดูหน้าหนูดิ
<laughs> สาวช็อปกันใหญ่ ของ ราคาไม่แพง
ขาสั้นขายาวพอนะ
ได้หรือยังล่ะคะคุณ
เอาอ่ะมันจะเข้าไหมอ่ะ
<laughs> สวยไหม?